เอาละครับและในวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกับทาง Great Wall Motor ประเทศไทยในการทดสอบเจ้า Haval H six Hybrid SUV ครับ
ครับ ครับ หลังจากที่เราได้ลูบๆคลำๆกันมานานแล้ว วันนี้เราได้มาลองขับของจริง
อืม
นะครับ
ซึ่งสภาพเส้นทางจะมีให้เราได้ทดลองทั้งการขับขี่แบบออกตัวจากภายในเมืองวิ่งทางไกล
ครับ
แล้วก็มาถึงสถานที่แห่งนี้ครับ
ครับ
สนามบินหนองค้อครับ
ครับ ใช่ เพื่อที่จะได้ลองฟังก์ชันการทำงานระบบต่างๆ ที่เป็นจุดเด่นของตัว Haval H6 คันนี้นะครับ
ซึ่งก็จะมีได้ทดลองทั้งอัตราเร่งการตอบสนองการขับขี่ที่ระบบจะช่วยถอยออกจากพื้นที่คับขันซอยตันแบบอัตโนมัติ
ครับ อืม ครับ
การเข้าจอดใน station รูปแบบต่างๆ และก็รวมถึงการทำงานของระบบ
ใช่
Adaptive Cruise Control
ครับ
ว่าจะมีการทำงานมีความละเอียดความนุ่มนวลช่วงจังหวะการเร่งการตอบสนองเป็นแบบไหน
อืม ครับ
เดี๋ยวไปลองกับพวกเราสองคนเลยครับ
ครับ
พี่ปิ้นขับออกจากสุขุมวิทเนี่ย
อืม
รถเยอะนะ
รถเยอะ
แล้วก็ในการทำงานคันผมเนี่ยทดลองเปิดตัวระบบ Adaptive Cruise Control
อืม
พี่ปิ้นได้ทดลองใช้ไหม
ก็ออกจากโรงแรมผมก็เปิดมาก่อนเลย
โอ้โห
คืออยากรู้ว่าการทำงานในเมืองที่มีฟังก์ชัน Stop and Go ด้วยเนี่ย
อืม
มันจะเนียนขนาดไหนระยะในการชะลอความนุ่มนวลในการเบรกหรือการเร่งต่อเนื่องเป็นยังไง
แล้วเป็นไง
โดยรวมรู้สึกว่าการตรวจจับรถคันข้างหน้าหรือช่องทางถนน
ครับ
หรือการเบรกมันทำได้ค่อนข้าง smooth
อย่างถ้าเกิดผมอยู่ในตำแหน่งคนขับตอนนี้เนี่ยหน้าจอรวมในรถคันนี้ก่อน Haval H six Hybrid เนี่ย
อืม ครับ อืม
มีทั้งหมด สาม จอครับ
ครับ
มี Head Up Display
อืม
มีจอที่เป็น cluster เรือนไมล์ตรงนี้สิบ
ครับ
ขนาดประมาณ สิบ นิ้ว
ครับ
จอกลางเนี่ย สิบสอง นิ้ว
อ่า
ซึ่งก็เจ้าจอหน้าเรือนไมล์เนี่ยตอนนี้ที่ผมตั้งไว้เนี่ยมันแสดงจับรถแบบเห็นทางด้านหน้าครับ
อืม
เห็นแบบไม่ใช่เป็นภาพแบบว่าแค่จับเห็นรถข้างหน้านะแต่เป็นกราฟิกแยกเลยครับว่าตอนนี้เขาจับอยู่สามเลน
อ่า ใช่ เออ
รถข้างๆเนี่ยเป็นรถรูปแบบไหน
เออ
เป็นรถเก๋งเป็นรถปิกอัพแล้วก็เป็นรถ
ครับ
truck ครับโอ้โห
ครับ คือกราฟิกทำได้ดีมากแต่ว่าคือด้วยวัยรุ่นอย่างเราอะนะ
ฮะ
ตัวมันเล็กนิดนึง
ขยับแว่นหน่อย
โอ้โห
อันนั้นการทำงานเนี่ย
อืม
พอตั้งเป็น Adaptive จะตั้งปุ๊บความเร็วต่ำสุดอาจจะอยู่ที่ สามสิบ นะ
ครับ
แต่ว่าเราก็สามารถที่จะปรับแล้วก็การทำงานสามารถทำงานได้ถึงหยุดสนิท Stop and Go
อืม อืม
คือหยุดจอดยาวๆ แล้วก็เติมคันเร่งมันก็พร้อมไปต่อเลย
ใช่เวลาคันหน้าเคลื่อนที่มันก็จะขึ้นเตือนเลยรถคันหน้าไปแล้วนะจะตามไหมถ้าตามก็กดคันเร่งทีนึง
อืม อ่า
เดี๋ยวระบบก็จะ follow ต่อเนื่องให้
ครับ
ครับ
ส่วนของผมพอขับมาวิ่งทางไกลแบบนี้ออกตัวมาผมกดเซตครับ
อืม
นี่ เรื่องของอัตราสิ้นเปลือง
ครับ
บนหน้าจอเรือนไมล์ของผู้ขับขี่เนี่ยสามารถแยกได้ว่าฝั่งซ้ายจะแสดงโหมดการขับขี่การใช้พลังงาน
อืม อืม
แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะแสดงเรื่องของตัวรอบความเร็วของตัวเครื่องยนต์หรือการทำงานแบบเรียลไทม์ในสถานะต่างๆ
ครับ
ที่เราต้องการให้โชว์ก็ได้ครับ
อืม
ฝั่งของอัตราสิ้นเปลืองก่อนครับ
ครับ
วิ่งมาตอนนี้ก็ระยะทางประมาณเฉียดเฉียดร้อยกิโลเมตรพอดีเลย
ครับ
ของพี่ปิ้นตอนวิ่งในเมืองเปิดมาแบบไหน
ของผม ของผมเนี่ยวิ่งมาก็คือผมใช้ Adaptive Cruise มาตลอด
ครับ
แต่ว่าในการขับขี่เนี่ยผมจะมีเติมคันเร่งอยู่บ่อยๆเพราะว่าอ่า Adaptive Cruise เขาจะรักษาระยะห่างที่มันปลอดภัย
อ่า
แต่มันจะห่างจนคันหลังมันจะบีบแตรด่า
อ๋อ
เราก็จะต้องคอยเติมอยู่ตลอดเวลา
ไม่ไม่ไม่แต่ก้านนี่มันตั้งระยะได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่แม้ว่าใกล้สุดอ่าระยะใกล้สุดในความเร็วที่เพิ่มขึ้นระยะห่างก็จะเพิ่มขึ้นแปรผันตามความเร็ว
ครับ อ๋อ
มันเป็นระยะปลอดภัยแต่ว่าเป็นระยะที่ไม่ถูกใจคันหลัง
ฮะฮะฮะ
อ่าผมก็เลยต้องเติมคันเร่งอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ผมวิ่งมาเนี่ยอ่าก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบสิบเอ็ดกิโลลิตร
อ่า ครับ ของผมเนี่ยเซตมาขับแบบ Adaptive ทดลองในเมืองสั้นๆ
อืม
แล้วก็มาลองบนทางที่เป็นวิ่งมอเตอร์เวย์
ครับ
รวมถึงช่วงทางยกระดับด้วย
อืม
ปรากฏว่าอัตราสิ้นเปลืองออกมาถือว่าใช้ได้เลย
ครับ
ผมเปิดหน้าจอเรื่องของโหมดการใช้พลังงานครับ
อืม
ช่วงความเร็วต่ำกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
ครับ
เครื่องยนต์ติดขึ้นมาอยู่ในรอบค่อนข้างต่ำคงที่ ถ้าเกิดผมวิ่งความเร็วคงที่แบบเคลื่อนที่อย่างนี้เนี่ย
อืม ครับ
มันจะทำงานเป็นซีรีส์ไฮบริดครับ
ใช่
เครื่องยนต์ติดเพื่อชาร์จไฟส่งไปมอเตอร์
อืม
แต่พอเวลาขับเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
พละกำลังของตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะติดขึ้นมาเครื่อง
อืม
พันห้าร้อย เทอร์โบ
อืม
มาทำงานร่วมแบบ parallel คู่กันเลย
ครับ อืม
พร้อมกับมอเตอร์ ถ้ามีไฟอยู่ผมขับธรรมดาคงที่
อืม อืม
เครื่องก็จะไม่เร่งรอบครับ อย่างตอนนี้เนี่ยขับอยู่ความเร็วนะครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
รอบเครื่องยนต์ครับ อยู่ที่ สองพัน ถ้วนๆ
อืม
ถึงสองพันหนึ่ง แล้วแต่แปรผัน เพราะว่าไม่ได้เป็นรูปแบบของเกียร์ที่ล็อกอัตราทดคงที่เป็นตำแหน่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม
อ่า
แต่เป็นอารมณ์แบบ อี ซี วี ที อ่ะ
ใช่เพราะว่าเอ่อเกียร์ยุคนี้ที่ในรถไฮบริดยุคใหม่เนี่ยการทำงานมันจะแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยในไฮบริดยุคก่อน
ครับ
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้รอบเครื่องยนต์ในการทำงานบางจังหวะเนี่ยเหมือน สองพัน ค่อนข้างสูงนะ แต่บางจังหวะก็ลดลงมา
อืม
แล้วก็อยู่ที่ คันเร่งการใช้คันเร่งการเดินคันเร่งเนี่ยจะมีช่วงจังหวะการเปลี่ยนของรอบเครื่องยนต์อย่างตอนนี้ผมขับอยู่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องยนต์ดับเลยครับรอบเป็นศูนย์
ครับ อืม
การใช้พลังงานดึงไฟจากแบตเตอรี่ที่ดูด้วยแถบเนี่ย
ครับ
เหมือนกับมีไฟอยู่ประมาณสัก แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้
อ่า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 ติดขึ้นมาแล้ว
อ่า
ตอนนี้ผมวิ่งอยู่เกือบเกือบร้อยรอบเครื่องอยู่ที่ พันห้าร้อย พันหกร้อย ครับ
ครับ
แสดงว่าติดเพื่อชาร์จไฟอย่างเดียวนะ
ใช่ เพราะว่าอยู่ในรอบที่ เอ่อ ไม่สูงมาก
แต่ตามสเปคก็จะบอกว่าเขาจะทำงานเป็นซีรีส์ไฮบริด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยคือเครื่องปั่นไฟอย่างเดียวเลยที่ไม่ออกมาเร่งเนี่ย
ครับ
แค่ความเร็วศูนย์ถึงหกสิบนะครับ
อืม
เกินกว่านั้นก็คือทำงานร่วมกันครับ
ใช่
เรื่องของพละกำลังการตอบสนอง ช่วงการเติมคันเร่งเพื่อเร่งแซงถือว่าตัวเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์เชื่อมแบบต่อเนื่องกันดีนะแต่ความเร็วต่ำเลยผมไปเจอ
อืม ครับ
ถ้าคอสะพานชันเนี่ยช่วงจังหวะยืดของช่วงล่างกับจังหวะที่มันบั๊มลงเนี่ยมันมีเสียงตึ้งของช่วงล่างแบบดังชัดมาก
อืม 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 ใช่
นอกจากนั้นในเรื่องการทำงานของตัวระบบที่เป็น Lane Keeping Edge Assist ครับ
อืม
ระบบที่ช่วยรักษาตัวรถให้อยู่ในกึ่งกลางเลนพอดีเนี่ย
ครับ
มีการทำงานร่วมกับตัวชุดระบบพวงมาลัยไฟฟ้า
อืม
ถ้าเกิดมีการเป๋ออกไปออกนอกเลนแบบนี้เนี่ยระบบจะมีการดึงกลับมาครับ
ครับ
ซึ่งก็ทำงานได้ละเอียดแล้วก็มีเรื่องของทำงานร่วมกับระบบเตือนที่เตือนแบบเงียบแบบสั่นแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราใช้งานโดยที่ไม่รบกวนคนที่นั่งโดยสารนะฮะ
อืม ครับ อืม
อาจจะมีจังหวะที่ผมวิ่งในเส้นทางแล้วก็เจอระบบที่ดึงสวิงพวงมาลัยสะบัดไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาบ้างซึ่งก็เรียกว่าก็เป็น
อืม
error หนึ่งซึ่งในโหมดที่จะขายจริงหวังว่าจะมีการปรับในอาการนี้ครับ
อืม ใช่
เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสนามทดสอบที่เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปแล้ว
ครับ
เลี้ยวเข้าไปทดลองใน station
ครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาสรุปในเรื่องของผลการทดสอบในฝั่งของอัตราเร่ง
ครับ
ในการขับขี่ในโหมดต่างๆว่าอารมณ์อัตราเร่งการตอบสนองเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
อืม ครับ
เอาละครับ และตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรถทดสอบแล้วนะครับกับ Haval H six
ครับ อ่า
Hybrid SUV
ใช่
มีหลาย ๆ โหมดฟังก์ชันด้วยกันครับ ที่เราจะทดลองกันในครั้งนี้
ครับ ครับ
รอบแรกพี่ปิ้นขับไปแล้ว
ใช่
แล้วก็พาทดลองในช่วงของอัตราเร่งนะครับ
อ่า
อัตราเร่งเราจะปรับเซตมาอยู่ที่ sport mode แล้วกันนะครับ
อ่า เมื่อกี้ผมไป normal แล้ว
แล้วครับอ่าโอเค
ครับ
แล้วก็ปรับเรื่องของโหมดการขับขี่น้ำหนักของตัวชุดพวงมาลัยเนี่ยอยู่ที่น้ำหนักในการเซตในระดับสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูอัตราเร่งก่อนในฟังก์ชันแรกนะครับ
ครับ อืม ครับ พร้อมฮะ
ได้ครับ งั้นไปแล้วครับ
อือหือ
อ๋อ ตอนนี้เนี่ยบนหน้าจอผมไม่เห็นตัวรอบความเร็วเหมือนกันนะครับแต่เห็นเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานแล้วก็ผ่านความเร็วร้อยไปแล้วครับร้อยยี่สิบครับ
ครับ อ่า
ตอนนี้เบรกครับ
อ่า โอ้โห คือ คือจังหวะแรกที่ออกเนี่ย มันจะนุ่มๆนิดนึง แต่พอมันเริ่มดึงเนี่ย
ฮะ
รู้สึกมันดึงติดเบาะเลยนะ
แล้วก็ช่วงระยะของตัวชุดไพลอนเวลาเรากดคันเร่งมาช่วงความเร็วเนี่ย
ครับ อืม
การตอบสนองกับช่วงจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ผมว่ามันต่อเนื่องเร็วมากนะ
ใช่
อันจริงที่น่าสนใจคือการตอบสนองของแป้นเบรกครับเมื่อสักครู่ผมมากดเน้นคันเร่งตอนช่วงจังหวะเริ่มกดเนี่ยลงไปแบบค่อนข้างลึก
ครับ อืม อืม
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหตุผลเพื่อที่จะดูจังหวะการเริ่มจับแล้วก็การยุบของชุดช่วงล่างครับ
อืม อืม
เวลาที่เบรกช่วงความเร็วฉุกเฉินกระทันหันแบบนี้ผมมองว่าใช้ได้เลยนะการเซตตัวชุดแป้นเบรกกับความนุ่มนวลในรูปแบบของตัวช่วงล่างที่มันไม่ได้ยุบแล้วก็จิ้มทำให้ตัวรถเนี่ยมีอาการเยอะมากเกินครับ
อืม ใช่ นั่งหลังเนี่ยไม่รู้สึกว่าท้ายมันกระดกแรง
โอ้โห
นะ
อีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งมีอยู่ใน
ครับ
Haval H six นั่นก็คือ
อืม
ระบบที่ช่วยถอยออกจากเวลาที่เราวิ่งเข้าในเส้นทางจำลองเหมือนกับวิ่งเข้าไปปุ๊บเจอทางตัน
อืม
ต้องถอยออกแล้วคราวนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของตัวเส้นทางแบบที่เดี๋ยวผมจะ
แคบแคบ
ส่ายโค้งนิดนึงครับเลยดูว่าจังหวะแล้วก็เงื่อนไขการทำงานเนี่ยฟังก์ชันนี้ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมากครับ
อืม ครับ
คือนี่ฮะแค่กดปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรากดเซตในฟังก์ชันนี้บางทีเราอยู่ในเส้นทางเราไม่ได้เตรียมว่าเฮ้ยจะต้องกดก่อนไม่ได้รู้นี่ว่าข้างหน้าจะตัน
อืม อ่า อ่า
เพราะนั้นเนี่ยแค่ขับไปถ้าเกิดเจอในทางแคบแล้วก็วิ่งไปปกติความเร็วต่ำกว่าสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยระบบจะจดจำแบบแม่นยำเลย
ครับ อืม
ผมก็ไม่ได้กดอะไรเหมือนกันครับเหมือนขับใช้งานปกติครับ
อ่า เข้าไปแบบทื่อๆไม่เคยมา
อืม
อ่า
ฟืบหักเลี้ยวแบบตีวงเยอะๆมีสายเล็กน้อยโอ้ยมีของ
อืมโหมีเข่งมีเข่งอยู่พี่อ่า
อ่า แล้วก็หลบเข้าไปปุ๊บบนเส้นทางอย่างนี้
โนนโนนโนระวังกระจาดแม่ค้าหน่อย
แล้วไปทางยากเลยครับไปทางขวา
เออ เออเอาเมื่อกี้ผมไปซ้ายมา
ทางแคบด้วยฮะอันนี้ อ่า
อื ม
แล้วก็ปักหัวเข้าไปแบบเฉียงเฉียงครับ
อ้าว
ฟ้าพอเราเจอสถานการณ์แบบนี้เข้ามาเจอทางตันครับโอ้โหไปทางไหนดีล่ะ
ครับ อืม
ผมก็จะเปิดตัวชุดกล้องนะครับ
อืม
แล้วก็กดครับบอกว่าช่วยกลับรถจากนั้นเนี่ยระบบจะบอกครับว่าให้ผมยืนยันนิดนึง หมุนที่ตำแหน่งของชุดเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์
ครับ
R ครับ
ครับ
เมื่อระบบบอกว่าพร้อมเริ่มทำงานแล้วเนี่ยตัวไฟฉุกเฉินทั้งสองข้างก็จะติดครับ
อืม ครับ
แล้วผมก็ปล่อยมือปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกเลยครับ ผู้ขับเนี่ยยังสามารถมองที่ภาพได้ตลอด เมื่อกี้ผมเข้ามาช่องยากนะครับ
อืม ครับ
ทางขวาซึ่งแคบแล้วก็เป็นเลนที่หักเลี้ยวด้วยมุมค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาในทางที่เป็นแคบแล้วก็มุมหักเลี้ยวเยอะๆเนี่ยการจะถอยออกเนี่ยมันจะยากเป็นแบบทวีคูณเลยนะนี่นี่โอ้โห
ใช่
ตัวกล้องนี่ชิดมากครับ แล้วก็มุมเมื่อกี้นี้ผมแกล้งวนหักเลี้ยวมาด้วยมุมองศาเยอะ
เลี้ยวหลบกระจาดแม่ค้าหน่อย หักเยอะไปนิดนึง
<laughs> แบบนี้จะเห็นว่าช่วงความเร็วในการควบคุมจังหวะที่ถอยกับมุมเลี้ยวเนี่ยระบบมีการคำนวณ
อืม
ถ้าเกิดผู้ขับขี่เกิดเห็นบอกว่าเฮ้ยไม่เอาอยากแตะเบรกเข้าไปแทรกแซง
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรหรือเปล่าไม่มั่นใจมองจากกล้อง
อืม
ระบบยังไม่ตัดนะครับ
ใช่
แค่เราปล่อยเบรกปุ๊บเนี่ยตัวระบบก็จะกลับมาทำงานโดยอัตโนมัติ ทันทีที่คนขับเนี่ยนะครับจับพวงมาลัย ขืนหักแก้ทิศทางหรือว่าแตะคันเร่งเนี่ย
ครับ
ระบบก็จะกลับมาหยุดอัตโนมัติ
อืม
กดเบรกครับแล้วก็ดึงเบรกมือพร้อมกับเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์ park ให้เลย
ใช่
โดยอัตโนมัติครับ แบบนี้ผมก็สามารถที่จะเลือก ตำแหน่งทิศทางหรือว่ารูปแบบการขับขี่เองได้นะครับ
ครับ
ซึ่งในการทำงานของระบบเนี่ย
ครับ
ใช้เซ็นเซอร์นะครับทั้งหมดแปด
อืม
ตำแหน่งด้วยกัน
อืม
บวกกับบวกกับตัวกล้องที่จับภาพรอบทิศทางของตัวรถมาคำนวณร่วมกันนะฮะ
ครับ อืม
เดี๋ยวในข้างหน้าเราจะไปกับอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ
ครับ
ลองทดลองว่าถ้าเกิด อยากจะเข้าจอด
อืม
การช่องการเข้าช่องจอดรถจริงๆก็มีอยู่สามรูปแบบหลักๆนะจอดแบบขนานซึ่งเป็นท่ายากสุดเลย
ครับ อ่า
คนหัดขับรถใหม่ๆหรือว่าเจอรถขนาดใหญ่แล้วก็ต้องเข้าจอดขนานแบบมีช่องพอดีคันในบางทีต้องเล็งเหลี่ยมเข้าดีๆ
เนี่ยเห็นข้างหน้าเนี่ยบีบหัวใจเหมือนกันนะเนี่ย
อ่านอกจากนี้ก็มีถอยเข้าซองกับจอดแบบทะแยง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราลองในท่านี้ก่อนเลยนะครับ
ครับ
ในการขับแบบ เข้าซองแบบพาราเรลขนานกัน
อืม
กดมาที่ตำแหน่งหน้าจอเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับจะมีเมนูให้เลือก
อืม
เราบอกว่า หาที่จอดหน่อยนะครับ
อืม
หาที่จอดเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดผู้ขับนะครับมีการเลื่อนตำแหน่งของตัวรถไป
ครับ
ระบบจะทำการสแกนครับ
ครับ
ซึ่งในการสแกนเนี่ยก็จะมองหาว่าที่จอดตำแหน่งไหนที่สามารถจอดได้นี่ก็เริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้ว
อ่า
เมื่อกี้เนี่ยอย่าเข้าตรงนี้ครับที่เป็นช่องแคบๆเนี่ย
อ่า
อ่าปุ๊บ
โอเค
ระบบถามเลยครับว่าจะจอดแบบขนานหรือว่าจอดแบบเข้าซอง
อ่า อ่า
ผมเลือกนี่ครับแตะเข้าซองจากนั้นเนี่ยจะมี
ครับ
ข้อความบอกครับว่าเริ่มเลยไหม
อืม
เริ่มเลยผมก็กดเลยครับทุกครั้งที่ระบบเริ่มทำงานแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นถอยอัตโนมัติหรือว่าเข้าซองเนี่ยนะครับ ตัวสัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินจะมีการทำงาน
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บ ระบบจะมีการบอกครับว่าขณะนี้ให้ปล่อยพวงมาลัย
อืม
เพราะว่าระบบจอดรถอัตโนมัติกำลังทำงาน
ครับ
ชุดเกียร์ระบบก็จะเลือกเองครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมจอดอยู่ในตำแหน่งที่
อืม
ก้ำกึ่งครับ
อืม
ว่าเอ๊ะจะเดินหน้าหรือว่าถอยหลังหักเข้าระบบเลือกที่จะเดินหน้าไปเอง
อ่าตั้งลำใหม่
จากนั้นค่อย ใช่จากนั้นถึงเปลี่ยนเป็นถอยหลังแล้วก็หักเข้า เอาเอาไปใช้สอบใบขับขี่ได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ <laughs> เออนะน่าจะดี
ฮะ เหมือนเดิมครับทันทีที่ระบบพาเข้าครบ
อืม
ได้ตำแหน่งตรงตอนนี้ถ้าเกิดเราดูเนี่ยเรียกว่าทางด้านหน้าด้านหลังอยู่ในตำแหน่งที่
ครับ
ช่องพอดีเลยนะครับ
ครับ โอ้โห
ด้วยการทำงานของชุดเซ็นเซอร์บวกกับการทำงานร่วมกับตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันมันทำให้ผมเห็นเลยว่าข้างหน้าเนี่ยห่างอยู่ห้าสิบหกเซนครับ
ครับ ครับ ครับ
ข้างหลังเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ คือมันบีบหัวใจมากนะ
ซึ่งเป็นผมเนี่ย ไม่เข้าฮะ
ใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดจะให้ผมออกก็ก็เหนื่อยฮะถ้างั้นแบบนี้เนี่ย
อืม
นอกจากช่วยเข้าแล้วในท่ายาก เลยเจอสถานการณ์ที่จอดยากๆแบบนี้ออกได้อีกเหมือนกัน
ครับ ครับ
กดที่กล้องครับ
ครับ
จากนั้นเนี่ยบนตำแหน่งของข้อความอาจจะบอกว่าที่จอดอัตโนมัติแต่จริงๆแล้วพอเรากดเข้าไปฟึบ
อ่า
นะครับ
อ่าเขามีให้เลือก
ระบบจะมีลูกศรบอกเลยว่าไปซ้ายไปขวาจะออกทางไหนล่ะ
อ่าเลือกเอาสักทางหนึ่งพี่
ออกทางเดิมครับเดี๋ยวเราออกทางขวาผมก็จะปล่อยมือแล้วก็ปล่อยเท้านะครับ
อ่ะ โอเค
จากนั้นเนี่ยกดเลยครับว่า เริ่มไปได้
อ่า
นะครับ เริ่มนะครับ
ปึ๊บ
อ่า
อ่าไฟ ติ๊กตอก ขึ้นอีกแล้วแสดงว่าพร้อม
อ่าถ้าขึ้นแล้ว ผมปล่อยได้ทุกครั้งที่ไฟกระพริบเนี่ยนะครับ ตัว ระบบประกันภัยก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ <laughs> แสดงว่าตัวรถเป็นผู้ทำ
ครับ ไม่แล้วคืออย่างที่ผมลองมารอบเมื่อกี้
<laughs> เอ้ย
คือ มันทำงานได้แบบ มีความละเอียดมากอ่ะคือระยะแคบๆเมื่อกี้ห้าสิบกว่าเซนกับหกสิบกว่าเซนเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งปกติถ้าเป็นระบบเข้าจอดอัตโนมัติเราก็คงไม่เข้าแล้วล่ะ
ฮะนี่ตอนนี้ผมผมรอให้ระบบว่าจะหยุดตอนไหน
ครับ อืม
เขาจะขยับมาปุ๊บในตำแหน่งที่ไม่มีสิ่งกีดขวางแล้ว
ครับ
สังเกตช่วงจังหวะการเบรกเนี่ยเบรก
อืม
นุ่มนะครับหมายความว่าเลื่อนไปปุ๊บแตะเบรกเบาๆ
ครับ อืม
ขยับหมุนพวงมาลัยปุ๊บแล้วก็แตะเบรกเบาๆ
อืม
คืนพวงมาลัยมาอยู่ในตำแหน่งตรงให้ก่อนครับ
อืม
แล้วเมื่อพวงมาลัยตรงปุ๊บระบบถึงจะหยุดกระพริบล็อกเปลี่ยนเกียร์ไปตำแหน่ง
อืม
park พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าทำงานครับ
ครับ
ทำให้ตัวผู้ขับเนี่ยพร้อมที่จะกลับมาควบคุมตัวรถเองนะครับถึงแม้ว่าทุกครั้งที่ตัวระบบทำงานโดยอัตโนมัติเนี่ย
ครับ
ระบบจะเลือกที่จะ ทำการใส่เกียร์ park และดึงเบรกมือไฟฟ้าแต่เมื่อผู้ขับขี่เนี่ยเปลี่ยนมาใช้ตำแหน่งเกียร์
อืม
D และแตะคันเร่งเบรกมือไฟฟ้าก็จะตัดปลดให้อัตโนมัติครับ
อืม ใช่
ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะทดลองแบบ เข้าช่องจอดแบบเอาท้ายเข้าครับ
ครับ
อ่า เมื่อผมกดแล้วก็แบบเดิมครับ บอกว่าให้เริ่ม อ่า ระบบ
เรียบร้อย
เริ่มแล้วครับ อ๋อเขาก็
อ่าตอนนี้แต่งแต่งทรงให้นิดนึงก่อนแต่งทรงให้นิดนึง
เขาเขาก็จะเดินหน้าไปหน่อยนึงก่อนนะ
แล้วแต่จังหวะที่เราจอดเมื่อกี้
อ๋อแล้ว
อ่าอย่างเมื่อกี้ของผมเนี่ยจอดเลยมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็ถอยเข้าได้เลย
ฮะ อ๋อ โอ้ยสบายอ่ะ นี่แบบว่า
อืม
นั่งชิลเลยอ่ะพอวนปุ๊บสแกนเจอแล้วเนี่ย
อืม
อ่า ระบบก็จะเบรกแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์
ครับ
ในระหว่างที่ระบบกำลังทำงานเนี่ย นอกจากตัวไฟกระพริบแล้วนะครับบนหน้าจอจะมีการบอกว่าโปรดระมัดระวังโดยรอบตัวรถนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็รวมถึง แจ้งว่าให้เราปล่อยพวงมาลัย หรือว่าการทำงานของตัวเกียร์ระบบอัตโนมัติเนี่ยยังทำงานอยู่จะมี
อืม อืม
ตัวข้อความเตือนนะครับ
ครับ
อีก สิ่งหนึ่งก็คือ มีได้รับข้อมูลแจ้งว่า default ครับ ในการเซตเวลาเข้าช่องจอดเนี่ย
อืม
ระบบจะคำนวณระยะห่างสองฝั่งให้
อืม
แล้วก็จะมีการวางให้ตำแหน่งของฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยมีความกว้างในการเปิดประตูที่มากกว่า ซึ่งถ้าดูตอนนี้เนี่ย กดดูก็ได้นะครับ ดูตำแหน่งกล้อง
อืม
อ๋อ
ก็ก็ตามนั้นนะ ก็กว้างออกมาสัก
กว้างกว่าเล็กน้อยครับ
เล็กน้อย ถ้าดูด้วยตาประมาณสักคืบหนึ่ง
ใช่ ซึ่งก็ทำให้เป็นการเหมือนกับ priority อ่ะ
อืม
เน้นให้ตำแหน่งการเข้าออกของผู้ขับขี่นะครับ
ครับ
เป็นหลักในการที่จะเวลาเข้าซองแล้วออกได้ง่ายกว่า
อืม
นะครับ โอเค
อ่า
งั้นเดี๋ยวไปกันต่อครับ มันยังมี
ท่ายาก
ตำแหน่งจอดใช่
เป็น
อีกอันนึงครับ
เป็นตำแหน่งท่ายาก
ใช่ ซึ่งปกติถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ระบบอัตโนมัติเนี่ยเรียกว่าระบบ โค่นเซียนอัตโนมัติครับ
อ่า
<laughs> ซึ่งจอดแบบนี้เนี่ย เออมานักต่อนักแล้ว
ครับ
ถ้าไม่ได้ถูกฟังก์ชันออกแบบมาเพื่อที่จะให้สามารถจอดในตำแหน่งตะแคงแบบก้างปลาเนี่ยได้นะครับ
อืม ถอยเฉียงเฉียงเนี่ย อันนี้ยากนะครับ
ใช่ แบบนี้ผมก็จะเปิดสแกนหาครับ ดูซิว่าถ้าระบบเห็นหัวรถแบบนี้นะ
ครับ
แล้วหัวเฉียงตะแคงด้วยเนี่ย
อืม อืม
ช่องก็จะแคบมาก แล้วก็เป็นมุมที่ต้องเข้าตะแคงครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ อ่า เฮ้ย บอกว่าเจอแล้ว อันแรก
อ่าอ่า
ปึ๊บ ถ้าไม่เข้า เลยมา ฟึบอ่า
ตึ๊ดตึ๊ดอ่า เจอแล้ว
เจอแล้ว ฟึบ กดแล้วก็ผมบอกให้เริ่มเลยครับ คราวนี้เหมือนเดิมครับ กระพริบแล้ว คราวนี้เนี่ย สิ่งที่ระบบทำเนี่ย ระบบจะคำนวณเองว่า พอเป็นช่องที่ตัวรถด้านข้างเขาจอดเฉียงอยู่
ครับ อืม
ไม่มีเส้นอยู่บนพื้นนะครับ
อ่า นี่ไม่มีเส้นนะ ที่เราจอดทั้งหมดนี้ไม่มีเส้นถนนนะครับ
ใช่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยในบางระบบของบางรูปแบบจะใช้การจับ detect กับตัวเส้น
อ่า
เส้นไม่ชัดบอกว่าไม่เจอครับ แล้วก็ไม่ทำให้ ข้างหลัง ไม่มีอะไรอยู่ด้วยนะครับ
อ่า
แต่ว่าระบบจับว่าให้มุมความเอียงเนี่ย balance กับบนช่องกับพื้นที่ที่มีอยู่ครับ
อืม ครับ
นั้นตอนนี้จอดเฉียงในแบบที่ เผื่อให้ผมเปิดประตูได้
อืม
ทดลองเปิดประตูให้ก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตอนนี้รถอยู่ในตำแหน่ง P แล้วก็เกียร์ล็อกแล้ว ปึ๊บผู้ขับเปิดประตู ออกไปได้เลยครับเนี่ย
ออกได้สบายสบายเลย
อีกหนึ่งระบบที่มีอยู่ใน Haval H หก นะครับนั่นก็คือตัวระบบที่ช่วยในเรื่องของการเปิดประตูครับ
ครับ
มีทั้ง
อ่า
สี่ ตำแหน่งเลย
เออ
ถ้าเซ็นเซอร์จับทำงานได้ตอนที่คนผู้โดยสารภายในตัวรถจะออกจากตัวรถแล้วจับได้ว่ามี จักรยานมามอเตอร์ไซค์มาซาเล้งสิ่งกีดขวางระบบจะเตือนครับ
อ่า อืม
ตอนที่เราจะเปิดประตูออกไป
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ความสะดวกสบาย
อืม
ใส่มาให้เต็มจริงฮะ
แล้วก็ทำงานได้แม่นยำด้วย
ฮะ
นี่เราลองกันมาสองคนยังไม่มี error เลยนะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะลองระบบ
อ่า
เอ ซี ซี
ครับ
Adaptive Cruise Control ครับ
ครับ
ซึ่งในการกดเปิดเนี่ยง่ายๆครับ เป็นตัวชุดก้านของระบบ
อืม
เมื่อดึงเข้าหาตัว สอง ครั้งแล้ว
ครับ
นะครับ ปล่อยตัว แป้นคันเร่ง จากนั้นเนี่ยเราเติมไหมครับ
ครับ
การดันนะครับด้วยก้านเนี่ยความเร็วนะครับ
อืม
ผมจะตั้งสักประมาณไปที่ร้อยเลยครับ
อ่า
ตอนนี้รถคันทางด้านหน้าเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณสัก หน้าจอผมขึ้นประมาณ สามสิบ อยู่ครับ
อ่า
ครับคันหน้าไป ห้าสิบ ผมสามารถเลือกระดับได้ครับ
ระยะห่าง
ข้างหน้าเร่ง ตัวรถก็ค่อยๆเติมคันเร่งตามนะครับ
อืมแล้วก็รู้สึกรู้สึกเลยว่าเร่งแบบค่อนข้าง smooth
อ่า
เพราะว่า อ่าถ้าคันหน้าเร่งช้ารถเราก็เร่งช้าด้วยแต่ถ้าข้างหน้ากดเร็วนิดนึงจะรู้สึกเลยว่าจะเร่งเร็วขึ้น
ครับ บน Head Up Display เนี่ยก็จะมีความเร็วแจ้งด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีระยะที่เลือกไว้
ครับ อืม
ซึ่งผู้ขับสามารถที่จะเลื่อนปรับระยะเป็นรูปแบบของตัวก้านเนี่ย
อืม
ปรับขึ้นลงได้ตลอดเวลาการขับขี่ครับ
อ่า โอเค อันเนี้ยตอนนี้ข้างหน้าหยุดสนิท เราก็หยุดตาม
อ่าแล้วก็มันเจ๋งตรงที่จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้มีตัวระบบที่เคลื่อนที่ที่ความเร็วต่ำภายในเมือง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลารถจอดชะลอความเร็วหยุดสนิทหรือจอดนานๆปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นเคยว่าเฮ้ยถ้าจอดอยู่สนิทเกินสามวิ
อ่า อ่า
ทั่วไป ตืดเรียบร้อยตัดแล้วแต่คันนี้บอกว่าจอดรอกันยาวๆจอดรอกันสองไฟแดงก็ยังทำงานอยู่
อืม รถ อ่า
เดี๋ยวถ้าเกิดคันหน้าเคลื่อนที่ไปฟึบ
ครับ
นะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดรถที่มีการตัดการทำงานแบบเกินสามวิแล้วตัดเนี่ยผู้ขับต้องกลับมาเหยียบเบรกเอง
อืม เติมคันเร่งอืม
กลับมา
เข้าระบบใหม่
ใช่เริ่มต้นเข้าระบบใหม่ตัวชุดเกียร์ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งออกจากตำแหน่งเกียร์ดีเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเป็นการช่วยจนรถอยู่สนิทเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้ทำงานต่อเนื่อง
อืม ครับ
แต่ครั้นี้ถ้าเกิดรถติดไฟแดงปุ๊บ รถคันหน้าเลื่อนนะครับผมแตะคันเร่งอีกทีแค่นั้นเองครับบอกว่าเอ้ยรถคันหน้าไปแล้วเขาพร้อมที่จะไปตามระยะความเร็วแล้วก็ปรับระยะห่างจากคันหน้าโดยอัตโนมัติตามความเร็วที่เคลื่อนที่ครับ
อ่า ครับ
ซึ่งผู้ขับสามารถเติมคันเร่งเพื่อให้ชิดได้ผู้ขับสามารถที่จะ
อืม
ปรับความเร็วขึ้นลงได้แล้วก็ระยะห่างได้โดยตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดแตะแป้นเบรกระบบจะกลับมา
อืม
standby ครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องใช้การคุมสวิตช์
อืม
เรียก recall กลับมารีซูมกลับมาถึงจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อืม
โอ้ในภาพรวมจากการขับขี่ในครั้งนี้
ครับ
ผมว่าราคาเลย
เรื่องเดียว
<laughs> อืม
เรื่องเดียวที่จะทำให้วันที่ ยี่สิบแปด พอประกาศราคาปุ๊บ ร้องวูหรือเออ
<laughs>
แค่นั้นเอง
ใช่ เพราะว่าเรื่องของเซ็ตช่วงล่างถือว่าใช้ได้เลยครับ
ครับ
การทำงานของระบบต่างๆที่มีมาให้เนี่ย
อืม อืม
คือไม่ได้มีแค่ชื่อระบบมาบอกว่าโอ้มีของเยอะ แต่มันใช้งานได้จริงนะ
ใช่ ใช่แล้วก็ถือว่าใช้งานได้แม่นยำแล้วก็มีความละเอียด
ครับ
นะครับ
คราวนี้ก็เหลือที่ราคาแล้วแหละ
อืม
ว่ามันจะออกมาท่าไหนยังไง
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะขอยืมดึงเอาตัวรถมาทดลองในระบบในฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมกันครับว่า
ครับ ครับ
ไออาการที่เราเจอในรถล็อตนี้ซึ่งยังไม่ได้รถผลิตเพื่อจำหน่ายจริง
อืม
ของจริงแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ครับ